ต้องบอกว่างวดเข้ามาทุกทีนะคะสำหรับคดีของแอม ไซยาไนด์ฆาตกรต่อเนื่องที่ทุบสถิติทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจำนวนเหยื่อรวมไปถึงจำนวนข้อหาเองนะคะตอนนี้ก็มีการหอบเอาสำนวนแอม ไซยาไนด์เนี่ยไปพบกับอธิบดีอัยการหากไม่มีปัญหาไม่มีอะไรสะดุดเนี่ยก็คาดว่าสัปดาห์หน้าจะสามารถส่งฟ้องได้อย่างแน่นอนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยทีมสืบสวนสอบสวนนะคะนำเอาสำนวนซึ่งเป็นข้อเท็จจริงในการสอบสวนคดีแอม ไซยาไนด์จำนวนสิบห้าคดีแบ่งเป็นผู้เสียชีวิตสิบสี่คดีผู้รอดชีวิตหนึ่งคดีเข้าไปพบกับอธิบดีอัยการเพื่อขอความเห็นและคำแนะนำในการจัดทำสำนวนการส่งฟ้องเบื้องต้นนะคะจะมีการทำแยกเป็นรายคดีแต่จะส่งฟ้องพร้อมกันทีเดียวทั้งสิบห้าคดีนี้เลยซึ่งหากในวันนี้ไม่ได้มีการแก้ไขสำนวนมากนักคาดว่าสำนวนทั้งสิบห้าคดีนี้จะถึงมืออัยการภายในสัปดาห์หน้าแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการดำเนินการในส่วนต่อไปก็คือการแจ้งความผิดกับกลุ่มผู้ประกอบการหรือเทรดเดอร์ที่นำเอาไซยาไนด์มาขายบนอินเทอร์เน็ตจนนำไปสู่การซื้อแล้วก็พอแอมไปซื้อมาก็นำไปฆ่าคนอื่นต่อแล้วก็จะมีการวางมาตรการในการควบคุมการจำหน่ายสารพิษอย่างเป็นระบบซึ่งในตอนนี้นะคะเรื่องนี้ก็มีการหารือกับทางอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยค่ะ